ทุกตัว ที่มีเกสรดอกไม้ คุณสมบัติ พื้นฐานมันจะเหมือนกัน แต่มันจะมีแยกเฉพาะด้านของมันออกมาในตัวของมันเองนั่นแหละ นะครับเพราะฉะนั้น ท่านไม่ต้องตกใจ ว่าเราจ่ายผลิตภัณฑ์ไปแล้วเฮ้ยตายแล้วว่ะกูจ่ายผิด แล้วคนไข้จะเป็นอะไรไหมไม่ต้องตกใจครับไม่เป็นไร มีแต่ประโยชน์ไม่มีโทษเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ตรง 100% นะมันอาจจะไม่ตรง 100% ไม่ต้องตกใจให้เขากินให้หมดก่อนแล้วค่อยปรับใหม่ ไม่ใช่คุณชายแล้วพี่เอามาคืนเอามาคืนเอามาคืนจ่ายผิดจ่ายผิดไม่ได้เดี๋ยวคนไข้ตกใจนะเพราะฉะนั้นสรรพคุณพื้นฐานมันจะเหมือนกันเลยนะครับแต่มันจะมีคุณสมบัติพิเศษเฉพาะด้านของมันอีกนะครับมาดู ผลิตภัณฑ์ตัวแรกที่เขาผลิตขึ้นมา คือสีอะไร นี่ไง คนเข้าใจว่าสีน้ำตาลสีน้ำตาลเนี่ย บอเมน นะครับ ตัวแรกเลยคือตัวนี้ โพลีแทบสีเขียว ชื่อเต็มๆของมันนะคือโพลีแทบสปอร์ต สปอร์ตแปลว่ากีฬา สปอร์ตแปลว่ากีฬาคนคิดผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยคนแรกเนี่ยเป็นเภสัชกร นะครับเป็นเภสัชกร นี่ EP โจนิสันเนี่ยเภสัชกรมืออาชีพชาวเอสโตเนียเป็นคนผลิตผลิตภัณฑ์ตัวนี้ขึ้นมานะครับผลิตภัณฑ์สีเขียวหรือโพลีแทบสปอร์ตตัวนี้เนี่ยนะครับมันช่วยอะไร มันช่วยในการสร้างพลังงานสร้างกล้ามเนื้อกระดูกสายตาและก็สมองเพิ่ม ตรงนี้ให้นะครับมันทำได้ยังไงนะครับจริงเขาผลิตมาเนี่ย ช่วยเรื่องของนักกีฬาโดยเฉพาะ ช่วยในการเสริมสร้างกล้ามเนื้อกระดูกสายตาแล้วก็สมอง นะครับนี่คือตัวแรกที่ผลิตออกมาเลย ส่วนประกอบของเขาดูให้นะครับส่วนประกอบของเขาประกอบไปด้วยเกสรดอกไม้ G63 G63 เนี่ยมันเป็นอัตราส่วนผสมระหว่างตัวที่ละลายในน้ำกับตัวที่ละลายในไขมัน ก็คือ G60 กับ GBX อัตราส่วน 20 ต่อ 1 เห็นไหมแต่ละตัวเนี่ยมันไม่เท่ากัน G63 63 มิลลิกรัม วิตามิน C 13.50 มิลลิกรัม วิตามิน B นะครับ 1.15 มิลลิกรัม แล้วก็วิตามิน B6 0.30 มิลลิกรัม นี่คือสูตร นี่คือสูตรของโพลีแทค จะแยกผลิตจะแยกสารออกไปบรรยายไม่ได้ เพราะตอนที่เราขึ้นทะเบียนน่ะตอนที่เราขึ้นทะเบียนในเมืองนอกเนี่ย ทาง อะไรอ่ะทางสำนักงานยาเนี่ยเขาจะให้ทางบริษัทเนี่ยระบุว่าตัวไหนเป็นตัวออกฤทธิ์ เพราะฉะนั้นในการกระบวนการผลิตยาเนี่ยในยาเนี่ยมันจะต้องระบุ ว่าตัวไหนเป็นตัวออกฤทธิ์ ซึ่ง ABCL ก็ผลิตบอกไม่ได้ นะครับการผลิตก็บอกอะไรไม่ได้เขาบอกผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันเป็นสูตรเฉพาะ บอกตัวไหนตัวหนึ่งเป็นตัวออกฤทธิ์ไม่ได้ แต่ถ้าเอามารวมเป็นสูตรนี้มันผลมันจะออกมาแบบนี้1 2 3 4 5แล้วก็เป็นผลแบบนี้จริงจนสำนักงานคณะกรรมการเขาต้องยอม ว่าเฮ้ยผลมันออกมาอย่างนี้จริงๆ แต่จะบอกว่าตัวไหนเป็นตัวออกฤทธิ์บอกไม่ได้ ง่ายๆเลยกันนะครับ นะวิตามินซี เห็นไหมถ้าแยกวิตามินซีมาบอกว่าผลิตภัณฑ์ตัวสีเขียวเราเนี่ยมีวิตามินซีอยู่ 13.50 มิลลิกรัม ไม่ต้องไปขายแล้วไปเทียบกับยี่ห้ออื่นไม่ได้หรอก เขาขายวิตามินซีเนี่ยเป็นพันมิลลิกรัม ถูกไหม ถูกของเรามีแค่นี้จะไปขายแข่งกับใคร ขายไม่ได้หรอกครับ จริงไหม นี่คือสูตรครับ เพราะฉะนั้นบางทีสมาชิกบางคนเข้าใจผิด เอาไปแยกบรรยายอย่างนี้ไม่ได้นี่มันเป็นสูตรตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้วนะครับเป็นสูตรของ POLLITAB ต้องเป็นสูตรนี้ น้อยกว่านี้ก็ไม่ได้ มากกว่านี้ก็ไม่ได้ผลมันจะไม่ได้ มันเป็นสูตรยา นะครับเข้าใจยัง เข้าใจแล้วนะครับนี่คือสูตรของเขา และโดยเฉพาะวิตามินซีเนี่ยนะครับนะ แต่สูตรจริงๆนี่คือสูตรที่ เราขึ้นทะเบียน แต่สูตรจริงๆก็ไม่ใช่อีก เพราะตอนเราขึ้นทะเบียนเราจะไม่เปิดสูตรทั้งหมด ถ้าเราเปิดสูตรหมด เสร็จอย.เสร็จเจ้าหน้าที่ เสร็จเจ้าหน้าที่อย.เพราะเขาจะเอาสูตรเราไปทันที ไปขายเอง นี่คือเรื่องจริงเลยนี่คือเรื่องจริงเพราะฉะนั้นเราจะสงวนสูตรของเราไว้ นะครับนี่คือสีเขียวตัวแรกที่ผลิตขึ้นมานะครับ ช่วยอะไรครับบอกว่าคือหนึ่งช่วยลำเลียงออกซิเจนของเม็ดเลือดแดงไปเลี้ยงเซลล์ตามส่วนต่างๆของร่างกายให้ดีขึ้น ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการดูดซึมสารอาหารให้กับร่างกายเสริมสร้างพลังงานเพิ่มสมรรถนะความแข็งแกร่งอึดและอดทนในการฝึกซ้อมและ แข่งขันของนักกีฬา นะครับของนักกีฬา มันช่วยยังไง มันทำงานยังไง เวลาเราบริโภค POLLITAB เข้าไป งานวิจัยมันบอกชัดเจนว่าเมื่อเราบริโภค POLLITAB เข้าไป POLLITAB มันจะไปกระตุ้นร่างกายให้สร้างฮีโมโกลบิน นี่คือการทำงานของเขานะจำไว้ให้ดีนะกลไกของมันเป็นแบบนี้ มันไปกระตุ้นร่างกายให้สร้างฮีโมโกลบินฮีโมโกลบินมันก็อยู่ในเม็ดเลือดแดง มันมีหน้าที่อะไรมีหน้าที่จับออกซิเจนพาไปเลี้ยงตามส่วนต่างๆของร่างกาย พาไปเลี้ยงเซลล์ฉะนั้นเมื่อฮีโมโกลบินสูงขึ้นถูกไหมออกซิเจนมันก็จะต้องสูงขึ้นตาม เมื่อออกซิเจนมันสูงขึ้นตาม มันก็ทำให้เซลล์เราเนี่ยได้รับออกซิเจนมากขึ้นในกระบวนการเผาผลาญ เมื่อมันได้รับออกซิเจนมากขึ้นกระบวนการเผาผลาญก็จะสูงขึ้นการสลายสารอาหารก็จะดีขึ้นเรานึกถึงสภาพเวลาเราเติมออกซิเจนให้กับกองไฟ เราโบกพัดใช่ไหม ไฟก็จะลุกแรงมากขึ้นเช่นเดียวกันเมื่อเราได้ออกซิเจนมากขึ้นกระบวนการเผาผลาญก็จะสูงขึ้นเมื่อกระบวนการเผาผลาญสูงขึ้นร่างกายก็จะได้รับสารอาหารมากขึ้น เห็นไหมได้สารอาหารมากขึ้น นะครับนี่แหละ มันทำให้ร่างกายได้รับ ตรงนี้มากขึ้นเพราะฉะนั้นสำหรับนะครับนะสรรพคุณนี่คือสรรพคุณมาตรฐานที่กาเบเนตให้มา ทั้งหมดเลยอันนี้แปลเป็นภาษาไทยให้ไปแล้ว นะครับ ตัวเล็กมาก ถ่ายติดไหม นะครับ ช่วยปรับปรุงพัฒนาปฏิกิริยาการตอบสนองต่างๆของร่างกายให้ดีขึ้น นะครับ ช่วยเสริมสร้างสมาธิและความจำให้ดีขึ้นช่วยให้ร่างกายใช้แป้งและน้ำตาลได้ดีขึ้นช่วยเสริมสร้างการทำงานของระบบการย่อยอาหารผิวพรรณและระบบประสาทให้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยให้ร่างกายต่อสู้กับเชื้อโรคปกป้องการติดเชื้อได้ตลอดเวลาและช่วยให้การสร้างเม็ดเลือดแดงได้สมบูรณ์เห็นไหมครับ ช่วยเร่งฟื้นฟูพลังงานและช่วยในการสร้างเซลล์ใหม่ ช่วยปรับสมดุลนะครับเรื่องของอารมณ์การเบื่ออาหารและการนอนหลับ มีบทบาทสำคัญในการเผาผลาญระดับเซลล์ให้เกิดพลังงานแก่ร่างกายช่วยเร่งการลำเลียงสารอาหารเข้าสู่เซลล์ นี่คือแปลจากการบิเนตล้วนๆเลยนะครับที่เขาให้ข้อมูลดิบๆมาก็เอามาแปลเป็นภาษาไทย นะครับทีนี้เราสรุปนี่คือคุณสมบัติพื้นฐานของเขาแต่คุณสมบัติพิเศษของเขาก็คือ บำรุงร่างกายในเด็กและผู้สูงอายุ เพราะมันมีอะไรมีกรดอะมิโน เห็นไหมมีกรดอะมิโนมีเรื่องของอาร์จินีนช่วยเด็กและเด็กที่กำลังเจริญเติบโตหรือคนแก่ที่ไม่มีเลือดแดง กระดูกหัก นะครับมีแคลเซียมมีวิตามิน B3 มันต้องมี B3 เข้าไปด้วยนะถ้าไม่มี B3 แคลเซียมใช้ไม่ได้นะครับมีวิตามินแคลเซียมมีวิตามิน B3 มีทริปโตแฟนมีเรื่องของไลซีนนะครับและเสริมสร้างประสิทธิภาพของนักกีฬาเสริมสร้างยังไงนะครับเสริมสร้างยังไง เพราะว่า นะครับ มันจะไปช่วยอะไรครับ มันจะช่วยในการ บำรุงสมองนะครับมีอะลานีนมีทอรีนเสริมสร้างพลังงานนะ ATP คนที่แพ้อากาศช่วยในการขยายหลอดลม นะครับมีทั้งแซนทีนมีทั้งกลูตาไทโอนและ สำหรับนักกีฬาเนี่ยมันจะอึดอดทนเพราะอะไรเพราะว่า เวลาเราออกกำลังกาย เห็นไหมร่างกายมันจะสร้าง กรดแลคติกขึ้นมาในเนื้อเยื่อ ใช่ไหมครับกรดแลคติกเหล่านี้มันจะถูกกำจัดได้ก็คือ ออกซิเจน เพราะฉะนั้นนักกีฬาเวลาที่เขาแข่งกีฬาแล้วปั๊บเขาต้องรีบหายใจด้วยออกซิเจนทันทีเพื่อที่จะลดกรดแลคติกตรงนี้ออกนะครับโดยเฉพาะทีมเนี่ยทีมวอลเลย์บอล ดีมทีมเนี่ย เวลาเขาแข่งเสร็จปุ๊บนะเขาจะไปที่ทำงานผมเลย นะครับทั้งทีมเลยเข้าไปถึงปุ๊บเขาก็จะเข้าไปในห้องปรับบรรยากาศความกดดันสูงหายใจด้วยออกซิเจน 100% ภายใต้แรงกดดันประมาณ 1 บรรยากาศ ประมาณ2บรรยากาศประมาณ2บรรยากาศหายใจด้วยออกซิเจน 100% เพื่อขับกรดแลคติกออกเพราะว่าวันรุ่งขึ้นจะต้องแข่งต่อและการขับกรดแลคติกออกอย่างนี้นะครับมันทำให้ร่างกายสดชื่นได้เร็ว ลดอาการเหนื่อยล้าและตัวสีเขียวเนี่ยมันเพิ่มออกซิเจนตรงนี้ได้มันทำให้ลดอาการเหนื่อยล้าของนักกีฬาได้ นะครับ และงานวิจัยของมันพบว่ามันช่วยฟื้นฟูสภาพภายหลังการให้ยาต้านมะเร็งหรือการให้รังสีบำบัด เพราะมันอุดมไปด้วยอะไรครับกรดอะมิโนวิตามิน B6 aspartic acid และไลซีน เพราะฉะนั้นเคสที่เราเจอคือถ้าเป็นเรื่องของเป็นเคโมหรือฉายแสงหรือให้เป็นมะเร็งฉายแสงให้เคโมเอาสีเขียวบวกเข้าไปด้วย เพื่อจะเสริมประสิทธิภาพในการแก้ปัญหาตรงนี้ให้กับเขานะครับฟื้นฟูสภาพร่างกายในการฉายแสงให้เคโม นะครับ ซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยใช้กับนักกีฬาโอลิมปิกในหลายๆประเทศ ในหลายๆประเทศเลยนะครับใช้มานานแล้วด้วยใช้มานานแล้วในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกในปี 1972 ที่เมืองมิวนิก มีนักกีฬาคนหนึ่งครับนี่ครับ เลสซี่ไวเลส เป็นนักกีฬาโอลิมปิกที่วิ่งแข่ง 10,000 เมตร ของประเทศฟินแลนด์ ปีนั้นนะครับนักกีฬาฟินแลนด์เขามีปัญหาเรื่องของเมื่อ4 ปีก่อนหน้านี้นะครับ4 ปีก่อนหน้านี้นักกีฬาฟินแลนด์วิ่งแข่งกรีฑาแล้วไม่ได้เหรียญเลย ทำให้ สมาคมกรีฑาของฟินแลนด์เนี่ยเอ๊ะทำยังไงที่เราจะ ดูแลสุขภาพนักกีฬาเหล่านี้เพราะนักกีฬาเหล่านี้เนี่ยเวลาฝึกซ้อมเนี่ยนะครับเวลาซ้อมเหนื่อยๆเนี่ยมันกินอาหารไม่ลง คนเราเนี่ยเวลาเหนื่อยไหม จะกินอะไรดีก็มันก็กินไม่ลงเพราะมันเหนื่อยถูกไหมนักกีฬาก็เลยขาดสารอาหารเขาก็เลยค้นคว้าว่าเอ๊ะทำไมเราอยากได้ผลิตภัณฑ์ที่มันมีสามารถที่จะช่วยฟื้นฟูนักกีฬาได้เร็วโดยที่ว่าไม่ต้องย่อยกินไปปั๊บไม่ต้องย่อยนะครับเขาก็เลยมาเจอกับผลิตภัณฑ์ในตัว POLLITAB ตัวนี้แหละเขาก็เลยเอาไปให้กับนักกีฬาของเขาได้กินปรากฏว่า เมื่อเขาไม่ได้บริโภคไปแล้วนะครับนะวันที่มาแข่งขันกีฬาในปี 1972 นักกีฬาของเขาคนหนึ่งครับคนนี้คือเลสซี่ไวเลน แข่งไปแล้วในขณะที่วิ่งอยู่ได้ครึ่งทางหกล้มครับหกล้มเขาวิ่งกันไปแล้วแกลุกขึ้นได้ครับแกวิ่งตามแล้วก็แซงไม่ได้แซงธรรมดานะแซงแล้วก็ทำลายสถิติโอลิมปิกด้วย เขาก็สืบมาว่าตาคนนี้มันใช้ยาโดปหรือเปล่าสุดท้ายมันไม่ใช่ยาโดปครับเขาพบว่าเลซี่เบเลนคนนี้กินผลิตภัณฑ์โพลิอีกคนหนึ่งชื่อวัสล่า ก็ได้ที่สองครับ ทั้งคู่กินสีเขียวทั้งคู่ครับกินสีเขียวทั้งคู่ นี่นะสายเขียวพลังใบ พลังใบสุดยอดมากเลย นะครับสุดยอดมากเลยนี่แหละนี่แหละ นักกีฬาใช้กันเยอะมากนะครับนักกีฬาใช้กันเยอะมากนะ
โอ้ยฟองน้ำเยอะ
เอาอีกสักตัวจะได้ไปกินข้าวกัน
ยอดเลยแค่ตัวเดียวนี่ก็
ใช่ไหม
แลบแล้วน้ำ
ตัวเดียวนี่ก็โอ้โหขายระเบิดระเบ้อแล้ว ไม่ต้องไปขายตัวอื่นแล้ว เด็กที่กำลังเจริญเติบโตคนแก่ที่ไม่มีเรี่ยวมีแรงกินเลยครับสีเขียวนี่แหละสุดยอดมากๆเลยนะครับนักกีฬาไทยก็กินนะหลายคนนะครับนักกีฬาทีมชาติหลายคนก็กินตัวนี้ นะครับก็คืออย่างนักกีฬาทีมชาติประตูทีมชาติหลายคนก็กินนะครับเคยกินแล้วก็ผมเคยเอาไปให้สมัยก่อนลูกชายเป็นนักกีฬาว่ายน้ำนะครับเป็นตัวสำรอง ก็เลยเอาไปให้เขากินปรากฏว่ากินไปได้ประมาณ2 อาทิตย์แรกเขาก็โทรกลับมาว่าป้าเอาอะไรไม่ให้หนูกินอ่ะไม่มีแรงเดินเลย ครับไม่มีแรงเลยครับเสร็จแล้วก็เลยบอกกินต่อไปเพราะเรารู้ว่างานวิจัยมันเป็นอย่างนี้แหละเมื่อร่างกายไม่ค่อยได้รับสารอาหารพอได้รับสารอาหารตรงนี้เข้าไปปุ๊บเนี่ยมันทำให้คือต้องพักผ่อนแล้วพออีกสักประมาณอาทิตย์ที่3มันเขาจะแข็งแรงมาปรากฏว่ามีอยู่วันหนึ่งนักกีฬาไปแข่งแล้วปรากฏว่าตัวจริงไม่มาตัวจริงไม่สบายเขาก็เลยลงไปแข่งแทน ปรากฏว่าเขาก็ได้ยินแต่เสียงเชียร์เขาก็นึกว่าเฮ้ยผมไปที่โหลแล้วแหละเพราะปกติได้ที่โหลไง สรุปแล้วได้3เหรียญทอง เขางงมากเลยลูกชายผมนี่แหละนักกีฬาว่ายน้ำได้3เหรียญทอง นะครับทานตัวนี้แหละนะครับทานตัวนี้แหละ ก็ผลิตภัณฑ์เราเนี่ยมันโอ้โหมันมีตำนาน ของดีต้องมีตำนาน ไม่ธรรมดา